ขึ้นภูมโนรมย์ชมเมืองมุก สุขสราญไปถ้ำฝ่ามือแดง แสงสุรีฉายบนภูผาเทิบ เอิบอาบธรรมพระองค์หลวงสิงห์สอง ซื้อของต้องที่ตลาดอินโดจีน กินปลาอร่อยจากแม่น้ำโขง โยงมุกสวรรค์สะพานไทยลาว อำเภอเมืองมุกดาหาร ยกฐานะเป็นอำเภอเมืองมุกดาหารเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2525 มีพื้นที่ทั้งหมด 1,235 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 771,800 ไร่ แบ่งเขตปกครองเป็น 13 ตำบล 159 หมู่บ้าน โดยแบ่งเป็น 1 เขตเทศบาลเมือง 34 ชุมชน 10 เทศบาลตำบล และ 2 องค์การบริหารส่วนตำบล ประชากรทั้งหมด 137,800 ราย ประกอบอาชีพเกษตรกร 48,200 ราย มีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมด 274,700 ไร่ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอเมืองมุกดาหาร เมืองที่มีวัฒนธรรมสวยงาม ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ภูมิปัญญาชาวบ้านและการเกษตรที่หลากหลาย พื้นที่การเกษตรของอำเภอเมืองมุกดาหาร มีการผลิตพืชไร่ไม้ผลพืชผักปศุสัตว์และประมงเป็นอาชีพหลัก มีชื่อเสียงในการผลิตข้าวปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ตลอดจนการผลิตพืชผักปลอดภัย โดยพื้นที่ทำการเกษตร 274,700 ไร่ แบ่งได้เป็น พืชไร่ 273,600 ไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้น 56,900 ไร่ พืชผัก 500 ไร่ นาข้าว 139,800 ไร่ และการเกษตรอื่นๆ อีกประมาณ 317,300 ไร่ พื้นที่ทำการเกษตรดังกล่าวอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหารมีบุคลากรทั้งสิ้น 12 คน ได้แก่ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร 9 คน ธุรการ 2 คน แม่บ้าน 1 คน โดยมีนางสาวชสิตาเชื้อเมืองแสน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร เป็นผู้บริหารและขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร บุคลากรสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร มีความพร้อมในการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ทั้ง 12 ตำบล โดยได้ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ ให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ และสามารถพัฒนาเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่องหรือ Smart Farmer ที่เป็นต้นแบบในการเกษตร ให้เกษตรกรทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ นอกจากนั้นยังมีการรวมกลุ่มเกษตรกร สถาบันเกษตรกร และกลุ่มส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร ได้แก่ กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่จำนวน 11 กลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจำนวน 12 กลุ่ม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน 128 กลุ่ม และกลุ่มยุวเกษตรกรจำนวน 13 กลุ่ม ทั้งนี้ยังมีจุดบริการความรู้ด้านการเกษตร ภายใต้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก ทั้ง 29 แห่งแบ่งเป็น สพกหลัก 1 แห่ง และสพกเครือข่ายอีก 28 แห่ง นอกจากนี้ยังมีศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เป็นจุดถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรอีกด้วย จากการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหารที่ผ่านมา สามารถส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่อำเภอเมืองมุกดาหาร ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สร้างความมั่นคงให้กับครัวเรือนเกษตรกร ทำให้เกษตรกรเกิดการรวมกลุ่มสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร ได้ใช้ระบบส่งเสริมการเกษตร T&V ในการขับเคลื่อนงานให้สำเร็จ มีการประชุมประจำเดือน ประจำสัปดาห์ มีการรายงานปัญหาและอุปสรรคเพื่อแก้ไขปัญหา และดำเนินงานให้สำเร็จตามแผนงาน แผนงบประมาณที่ได้วางไว้อย่างชัดเจน ดังคำขวัญที่ว่า ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ